ยินดีต้อนรับ ข้าเซเรนไวทรอน ผู้ที่ค่ำคืนนี้จะพาท่านเดินลึกเข้าไปในเรื่องราว ซึ่งทั้งงดงามและอันตรายพอๆกัน จงตั้งใจฟัง เพราะบางครั้งเสียงกระซิบที่เบาที่สุดอาจเปลี่ยนชะตาของท่านไปตลอดกาล ณ เมืองหนึ่ง เมืองที่โอบล้อมด้วยตำนานและคำเตือนใจ เรื่องเล่าเกี่ยวกับความรัก คำสาปและความแค้น ได้ถูกส่งต่อรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ผู้คนระวังสิ่งที่เรียกว่าหัวใจ และคืนนี้ท่านจะได้ยินเรื่องนั้นจากปากข้าเอง ค่ำคืนที่สายลมพัดแผ่ว หญิงสาวผู้หนึ่งปรากฏขึ้นในความทรงจำ รูปโฉมของนางงดงามราวกับต้องมนต์ แต่นางกลับหลงไหลในความรัก ซึ่งเป็นเพียงภาพมายา ภาพที่ชายผู้หนึ่งบรรจงสร้างขึ้นเพื่อพันธนาการนาง นางมอบหัวใจให้เขา ชายที่ไม่ควรได้รับมันตั้งแต่แรก และไม่รู้เลยว่าความรักครั้งนี้จะกลายเป็นคำสาป คำสาปที่นางเป็นทั้งเหยื่อและผู้สาปตนเอง
<laughs> ท่าน ทำไมท่านทำกับข้าเช่นนี้ ข้า ข้าทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเชื่อใจท่าน ข้า ข้ารักท่าน ท่านสัญญาว่าท่านจะอยู่เคียงข้างข้า แต่ในมือของท่านกลับทำร้ายข้าได้มากขนาดนี้เลยเหรอ
ฮ่า รักหรือหลง ข้าไม่อาจรู้ได้หรอกนะ เรื่องของความรู้สึกของเธอนะ นั่นก็คือเรื่องของเธอเอง แต่สิ่งที่ฉันต้องการ ข้าได้มันมันแล้ว ส่วนเธอก็เป็นเพียงแค่ของไร้ประโยชน์ ที่ข้าใช้แล้วทิ้งเท่านั้นเอง
เพื่อหนีความผิด ชายหนุ่มโยนร่างไร้วิญญาณของนางลงสู่สายน้ำ ร่างนั้นค่อยๆจมหายลึกลงไปสู่ความมืดใต้ท้องทะเล พร้อมกับความแค้นที่แน่นอยู่ในใจ ในลมหายใจสุดท้าย เสียงคร่ำครวญของนางกลับไม่เลือนหาย แต่กลายเป็นบ่วงรัดที่ผูกพันทั้งสอง ไปชั่วนิรันดร์
เมื่อเวทนาเหลือเกินสองมือที่ต้องเผชิญความสิ้นหวังนับร้อยพันให้ฉันได้คลายคำสาปที่ผูกรัดพันธนาการที่ฉุดรั้งให้เธอนั้นไม่เจอมันสักทีความรักเปรียบเหมือนกับน้ำตาลหวานช้ำตอกย้ำใจคนลุ่มหลงมัวเมากับภาพลวงยึดติดอย่างโซ่ตรวนความต้องการจึงหอ มหวนชวนลิ้มลองจะต้องทำทุกทางเพื่อให้ได้มา เหนื่อยแล้วพอเสียที ดีแต่เรียกร้องเอาแต่เฝ้าอ่อนวอนขอไม่พอไม่หยุดยังจะกลบฟังความต้องการที่ไม่เห็นถึงฝั่งนั้นให้เป็นฉันที่หยุดมันจากความรักโมโทสันจงแกงแย่งกี่พันคำคง ต้องจบ
แม้ร่างจะดับสูญแต่วิญญาณกลับไม่ไปไหนความแค้นกัดกร่อนกลายเป็นคำสาป บิดเบี้ยวเป็นโลภะและราคะ นางล่อลวงชายหนุ่มให้ตกเป็นผู้รับใช้ของตน ทว่าไม่ว่านางจะได้สิ่งใดก็ไม่อาจหลุดพ้นจากพันธนาการ ของสถานะเดิมได้ ในทุกๆคืนชายหนุ่มมักจะฝันถึงเธอ เสียงหรือแม้แต่ภาพของหญิงสาวที่เคียดแค้นตนเองเป็นอย่างมาก จนในที่สุดชายหนุ่มไม่อาจทนได้ จึงได้ไปขอร้องให้พ่อหมอท่านหนึ่ง ช่วยเหลือเขา
ท่านหมอช่วยข้าด้วย ข้านอนไม่หลับมาหลายวันแล้ว ข้าทั้งกลัว และยังหวาดระแวงรอบตัวไปหมด เพราะเหมือนว่าเธอจะตามผมไปในทุกๆที่
เออ เพราะความชั่วของเจ้าเองไง นางถึงได้ตามมาขนาดนี้
แล้วข้าทำไงได้บ้าง ข้าต้องทำยังไงให้นางหายไปสักที
เฮ้อ นางไม่ใช่แค่วิญญาณธรรมดา แต่เป็นวิญญาณแค้นที่รอวันเอาคืน ถ้าทำได้ก็คงต้องผนึกนางเอาไว้เท่านั้นแหละ ครั้งนี้ข้าจะช่วยเจ้า แต่จงจำไว้ด้วยว่าผลกรรมครั้งนี้จะติดตัวเจ้าไปจนวันตาย
หากดวงใจนี้ยังต้องคำสาปนั้น ฝันที่ควรรำพันก็ยังคงคา สายนาทีแห่งชีวิตนี้ช่างวิกล ฉันคอยปัดเป่าผู้คน จะพ้นจากทรมานแต่ฉัน เองกับอ้างว้างผ่านมาชั่วการดวงใจนี้ยังสถานอีกนานต่อไป เท่าไรอีกหนึ่งปรารถนาที่เกินจะไขว่คว้าได้เพียงจมอยู่ใต้ธารา อาบฉลอมวิญญาณจะล้างมันทินเหล่านั้นให้อันตรธานไม่พ้นวัฏฏะสงสารไม่ว่าจะดีจะร้ายเท่าไรหากเป็นฉันที่ยังต้องพ้นชดใช้บ่วงกรรมตราบจนเมื่อใด จากนี้จะขอได้ไหม จะทำในสิ่งที่ยังคงคา โอมอาคิคงคานางวายโยอปธรณีนาบาพาทา
ช่วยไม่ได้ล่ะนะ เพราะว่าสิ่งที่ท่านได้ทำกับข้าไปเนี่ย
ทุติยมปีอาคิคงคานางวายโยอปธรณีนาบาพาทา
มันหนักหนาสาหัสเหลือเกิน ต่อไปนี้ ท่านก็แค่จะต้อง
ตติยมปีอาคิคงคานางวายโยอปธรณีนาบาพาทา
อยู่ในการชดใช้ทุกการกระทำของท่าน ที่ท่านทำกับข้าไว้
มา จะกล่าวบทไปถึงความช้ำในดวงดาราโอ้ยเราวิญญาณที่ช่างโสภาหากต้องใช้มนตราเพื่อล่อลงสะกด เสียงจากในแสงชวาลาหน่วงเจ้าเอาไว้อยู่ในอาคมโอ้ยอยากได้อยากจะเชยชมเก็บไว้ดอมดมจนเจ้าสิ้นกลิ่น
มันทรงเงินแดนไตรใสอำนาจ มาปั่นป่วนยุ่งยากจนชิบหาย ใช้อำนาจโดยมิชอบจนวอดวาย เพียงเพื่อได้เสพส่งดวงกามา มันผู้ได้กล้าดีอยากลองของ หวังยึดครองดวงวิญญาณดังคนบ้า ปิดผนึกไฟราคะไฟตัณหา กลับลงสู่ใต้คงคาชั่วนิรันดร์
สุดเสียงบัญชาสวรรค์โลกาสลายสิ้นไป ดวงใจเอ๋ยใจถูกซ้ำย่ำยีเลยโยนทิ้ง วิงวอนขอแค่ความรักกลับย้อนมาถูกกัดกินหัวใจ สถิตอยู่ท่ามกลางอันธการ ต่อ จากนี้บทเพลงของฉันที่ยังขับขานใต้สายสลา จะยังกังวานประสานกับสายน้ำตาฉันแทบขาดใจ อยากวิงวอนให้เสียงคำควรระพึงเหล่านั้นล่องลอยออกไป จะขอสักคนได้ไหม พบเจอฉันที่ได้ไหม ปลดปล่อยฉันไปจากคำสาปร้าย มันสายไปแล้วล่ะ ต่อให้ข้าจะหายไป แต่เสียงของข้าจะดังก้องอยู่ในหัวของท่าน คงอยู่ไปตราบชั่วนิรันดร์ หากดวงใจนี้ยังต้องคำสาปนั้น ฝันที่ควรรำพันก็ยังคงคา
จนกระทั่งวิญญาณถูกผนึกลงในความมืด ทิ้งไว้เพียงความรู้สึกผิดที่ฝังลึกในหัวใจชายหนุ่ม ให้มันกัดกินเขาไปจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ และนี่คือเรื่องราวที่จบลงในราตรีนี้ แต่ความมืดยังคงรอคอยคืบคลานเข้ามาในเงามืดของท่าน จงอย่าปล่อยให้คำสาปเหล่านี้เลือนหาย เพราะบางทีความจริงที่ซ่อนอยู่ในความเงียบอาจกลับมาหาท่านอีกครั้ง ในเวลาที่ท่านคาดไม่ถึง